สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ ครูกฎก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันเหมือนเดิมอีกเช่นเคยครับ วันนี้ครูกฎจะมาเล่าในหัวข้อ ฟังนะโยมบุญนี้ สามารถชุบชีวิตได้ โยมจะไม่มีความขัดสนหรือลำบาก ท่านผู้ฟังครับเรื่องราวบาปบุญคุณโทษ นรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เข้ามาแล้วยังไงก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ การหล่อหลอมพระทองคำนี้ แม้ว่าจะเป็นพระองค์ขนาดไม่ได้ใช่เป็นพระประธานก็ดี แต่อำนาจและบุญกุศลบารมีมันมีมหาศาล ที่ไม่สามารถจะบอกพรรณนาได้ด้วยอานิสงส์นั่นเอง เพราะเราสร้างให้เป็นธรรมทานใช่หรือเปล่าจ๊ะ ว่าไม่ได้มายึด ว่านี่ฉันสร้างแล้วจะต้องเป็นของฉัน ก็หามิใช่อย่างนั้นไม่ นั่นฉันจึงบอกว่าพระที่โยมกำลังหล่อหลอมนี้ องค์ใหญ่โตนัก แม้โยมไม่ปรารถนา อานิสงส์มันก็จะบังเกิดให้ของมันอยู่แล้ว อย่างนี้เข้าใจไหมจ๊ะ นั่น อานิสงส์ของการหล่อพระทองคำ อานิสงส์คือผลที่จะเกิดขึ้นหรือผล ที่จะได้รับกับบุคคลที่กระทำการที่บอกว่าสุดพรรณนานี้ คือใจความว่าโยมปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้เป็นในสิ่งนั้นก็แล้วกัน แต่ต้องตั้งอยู่ในจิตที่บริสุทธิ์ เพราะเราใช้ทองคำมาหล่อหลอมใช่หรือเปล่าจ๊ะ พูดง่ายๆว่า บุคคลที่ปรารถนาในสิ่งใด ในรวมใจความไปในทางเดียวกันของเหตุปัจจัยในการสร้างองค์พระทองคำนี้ขึ้นมา เพื่อการพ้นทุกข์อย่างเดียว คือการประกาศอิสรภาพแห่งจิตวิญญาณ เพื่อไปสู่ภพใหม่โลกใหม่ เขาบอกว่า อานิสงส์แห่งพระทองคำนี้ สามารถชุบชีวิตได้ แม้แต่ว่าจะต้องไปตกในนรกอเวจี อานิสงส์ของการสร้างพระทองคำ ก็ยังสามารถปิดอบายภูมิได้ แม้ขนาดเราทำกรรมหนัก แต่ไม่ใช่กรรมที่เป็นกรรมหนักในการฆ่าพระอรหันต์หรือบิดามารดา หรือทำร้ายพระพุทธเจ้าก็ดี ทำสงฆ์ให้แตกจากกันก็ดี ถ้าไม่ได้ทำด้วยกรรมที่หนักขนาดนั้นแล้ว ถ้าเป็นกรรมที่เกี่ยวพันในบุพกรรม ที่เราได้กระทำมา หรือเหตุปัจจัยใดก็ตาม ที่เราต้องล่วงไปสู่อบายภูมิก็ดี อันนี้ มันสามารถปิดอบายภูมิได้ หากชีวิตเราจะต้องสลายไป ด้วยการที่จะอธิษฐานต่อ ด้วยอาศัยเหตุปัจจัยแห่งบารมีบุญกุศล แห่งพระทองคำที่เราจะหล่อหลอมขึ้นมา เพื่อสร้างเพื่อจรรโลงศาสนา เพื่อต่ออายุศาสนา เพื่อเหตุปัจจัยประการใดประการหนึ่ง ก็ขอให้พวกโยมหรือ ผู้ที่มีความเกี่ยวข้องทางด้านใดด้านหนึ่ง กับพระแก้วมรกตก็ดี กับการหล่อหลอมพระพุทธรูปทองคำก็ดี ก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานไป เมื่อจะตั้งจิตอธิษฐานเสียแล้ว ในความปรารถนานั้นมันไม่มีใครรู้ได้ว่า ใครต้องการปรารถนาสิ่งใด แต่ฉันบอกไว้ ก่อนว่าให้โยมมีความตั้งความปรารถนาถึงความสำเร็จสมหวังในความดีทุกประการ อันว่าความไม่ดีจงอย่าได้บังเกิด และขอให้ผลบุญกุศลนี้ ทำให้เรานั้นพ้นทุกข์ภัยพิบัติ พ้นจากวัฏฏะสงสารนี้ เป็นอิสรภาพจนเข้าถึงพระนิพพาน เป็นอธิษฐานเพียงเท่านี้ การจะเข้าถึงความดีอันใด ที่ไม่ดีนั่นแล มันจะถูกถอนคำสาปไปด้วยบุญกุศลบารมีที่โยมทำขึ้นมานั่นเอง เมื่อมาถอนคำสาปอะไรที่ไม่ดี มันจะค่อยๆดีขึ้น เข้าใจไหมจ๊ะ นั่น หมายถึงว่า ให้เราอธิษฐานบุญกุศลนี้ให้พบแต่ความดี พบแต่สิ่งที่ดีจนพ้นภัยในวัฏฏะ คือพระนิพพาน เราไม่ต้องไปอธิษฐานอะไรมากนัก อธิษฐานมากก็เป็นกิเลสจำเอาไว้นะ โยมว่าแค่นี้พอ พบแต่ความดี ความชั่วอะไรก็ดี ที่มันไม่ดี มันจะถูกล้างคำสาปของมันเอง เข้าใจไหมจ๊ะ เพราะเมื่อโยมพบแต่ความดี โยมมีความสุข มีความพอใจหรือไม่ อย่าไปขออะไรมากนัก ถ้ายิ่งขอมากมันเป็นกิเลส นั่นฉันขอฝากไว้ อย่าเห็นว่าบุญที่โยมทำมันเป็นเพียงเล็กน้อย ไม่ได้ มันมีอานิสงส์ใหญ่ อย่างที่โยมต้องการปรารถนาจะทราบอานิสงส์ อานิสงส์ในทางโลกคือ ความสุขสบายทั้งหลาย มีวรรณะผ่องใส หมายถึงว่าโยมจะไม่มีความขัดสนหรือลำบาก แต่ถ้าในยุคตอนนี้ที่เกิดมามันลำบากด้วยอานิสงส์ผลบุญที่โยมทำนี้ ต่อไปนั่น โยมจะพบแต่ความสุขนั่นเอง ก็คือความดี ฉันจึงบอกให้โยมนั้นไม่ต้องอธิษฐานอะไรมาก ให้อธิษฐานพบแต่ความสุขความดี เพื่อให้พบแต่ความดีและพ้นจากทุกภัยในวัฏฏะนี้ จนเข้าถึง บรรลุถึงพระนิพพาน ในอนาคตอันใกล้นี้หรือปัจจุบันชาตินี้ ขอให้โยมอธิษฐานเงินหรือทอง ปัจจัยที่ข้าพเจ้ามีอยู่นี้เป็นสิทธิ์อันชอบธรรมของข้าพเจ้า ขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าสละทองคำก็ดี ปัจจัยอัดเบี้ยที่สละมาร่วมเปลี่ยนเป็นทองคำก็ดี เพื่อจะมาร่วมหล่อหลอมพระพุทธญาณมงคลรัศมีโชติซึ่งเป็นหัวใจของ องค์พระปฏิมากรพระแก้วมรกตนี้ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ถวายต่อแผ่นดินต่อบรรพชน แผ่นดินบรรพบุรุษทั้งหลาย และเป็นการชำระหนี้สงฆ์ในกรรมใดๆ ที่ข้าพเจ้าได้เคยติดค้างไว้ ที่เคยล่วงเกินช่อฉนของวัด ของสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวง และแผ่นดินในทรัพย์นั้น ทั้งที่จำได้หรือจำไม่ได้ก็ดี ที่เอาของสงฆ์หรือ ของแผ่นดินไปก็ดี ขออำนาจแห่งพระรัตนตรัยจงอดโทษอาฆาตพยาบาทอย่าได้ติดโทษติดกรรมกันต่อกันอีกเลย ขอเทพเทวดา และพระแม่ธรณีจงได้มาโมทนาสาธุ เป็นประจักษ์เป็นสักขีพยานในบุญนี้ ของข้าพเจ้าด้วยเถิด ขออานิสงส์แห่งผลบุญในครั้งนี้ จงเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ โดยข้าพเจ้าขอตั้งความปรารถนาความสำเร็จ สมหวังในความดีทุกประการอันว่าความไม่ดีจงอย่าได้บังเกิด และขอให้พ้นจากทุกภัยพิบัติพ้นจากทุกขภัยในวัฏสงสารนี้ เป็นอิสรภาพจนถึง พระนิพพานในอนาคตอันใกล้นี้หรือปัจจุบันชาตินี้ด้วยเถิดครับท่านผู้ฟังหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย หากกระผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ สุดท้ายนี้กระผม ก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขความเจริญ สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ